สวัสดีจ้าแม่จับพ่อจ้า สวัสดี FC ที่น่ารักนะครับผมคลิปนี้จะมาชมบอนสีนะครับ ความสุขของคนรักต้นไม้นะครับผมโดยเฉพาะราชินีแห่งใบไม้นะครับ หลายๆ คนได้รู้จักนะครับ ตอนกระแสน้องปังปังนะครับ มีบอนนะครับ หลายชื่อเลยให้เราได้รู้จักนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ราคาจับต้องได้นะครับผมก็ซื้อนะครับ <laughs> เพราะว่ามันราคาหลักร้อยนะครับ หลักสิบอย่างเงี้ยเราก็สามารถหยิบจับได้นะครับผม แล้วก็ยังขายดีนะครับ ในกลุ่มของคนรักบอนสีแล้วก็คนตามหาสะสมบอนสีเนาะนี่ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่สั่งบอนสีนะครับ สวยมากนะครับ นี่เป็น ไก่สุดสงวนนะครับ ก็จองไว้เนาะแล้วก็มีอันนี้มิตรไมตรีนะครับผมแล้วก็ศิลาหุ้มทองนะครับผม แล้วก็มีอีก4กระถางก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ ยังขายยังแบ่งปันนะครับ เราปลูกเราแบ่งปันเราเก็บไว้เนี่ย เวลาเขามีหน่อนะครับ หรือมีหัวเราก็แยกทำจำนวนนะครับ เมื่อเช้าผมก็ผ่าหัวไปเนาะอันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ ผมแล้วก็อันนี้พรเจ้าสัวนะครับ ด่างป้ายสวยมาก แต่ ต้นใหญ่นี่ยังไม่ด่างไม่ป้ายเนาะครับนี่ครับเริ่มมีด่างบ้างนะครับผม นี่ครับผมก็ต้องขอบคุณ FC ลูกค้าที่น่ารักนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับอีกเยอะเลยนะครับ ที่ยัง รอ F เนาะว่างๆก็จะไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาพาชมบอนสีนะครับ สวยๆในสวนของไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับผม ครับผมก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะเพราะน้องแข็งแรงมากเลยครับ ใบใหญ่ก้านใหญ่เลี้ยงไว้นอกตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุมานนะครับ นี่เป็นหนุมานออกศึกนะครับ แล้วก็จะมี นะครับพวกจุลพลเนาะในนี้จะเป็น เห็นชัดเจนนี่คือรู้เลยว่าเป็นทศกัณฐ์เนาะลายสวยมากนะครับผมก็เป็นฟอร์มกอธรรมชาติครับท่านผู้ชม กำลังเริ่มกัดสีนะครับ เป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะครับผม หญ้าขึ้นรกนิดหน่อยนะครับผมเศรษฐีพันล้านนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ กอถัดไปนะครับผมอยู่ตรงกลางภาพเลยนะครับผม เศรษฐีพันล้านนะครับผมเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะครับ มีหลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับนี่ครับสวยมากน้องสีชมพูนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นม้ากันทกะนะครับ เป็นชื่อม้าของพระพุทธเจ้านะครับผม ใบสีเขียวอมน้ำตาลนะครับ กระดูกสีขาวครับ ขอบใบก็จะเป็นสีชมพูนะครับ สวยมากๆนะครับ ม้ากันทกะนะครับผม แล้วก็มีเจ้ากรุงไกรเซอร์ก็มีนะครับ นี่สีชมพู นะครับ แดงนะครับผมกระดูกแดงเนาะ เยอะเลยนะครับผมเป็นความสุขนะครับ ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะบอนเก่าบอนไทยโบราณหลายๆคนตามหานะครับผม นี่ก็เลี้ยงไว้นอกตู้ครับ <laughs> เลี้ยงไว้นอกตู้ด้วยความชอบนะครับผมเพราะว่าทำไมอยู่นอกตู้ล่ะก็ตู้เนี่ยครับ ผ้านะครับผ้าพลาสติกที่คลุมไว้มันขาดเนาะยังไม่ได้ทำ ก็อยู่นอกตู้มาเกือบปีแล้วรู้สึกว่าน้องแข็งแรงดีนะครับปรับสภาพเข้ากับอากาศนะครับ อุณหภูมิปกติของบ้านเราก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับผม ยังขายได้เรื่อยๆจริงๆครับผมสำหรับคนที่ชอบบอนสีก็สังเกตว่าเวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาเอฟบอนสีนะครับผม นี่เป็นลูกไม้นะครับด่างป้ายสวยมากครับท่านผู้ชมลูกไม้ ครับลูกไม้นะครับด่างป้ายสวยมากเลยนะครับผม แล้วก็มีบอนสีรักนิรันดร์นะครับผม นี่ครับ สีแดงนะครับสมกับชื่อเลยรักนิรันดร์นะครับผม บอนสีรักนิรันดร์ผมมาปลูกไว้ในกระถางเดียวกันครับให้เขาดูเป็นฟอร์มกอนะครับดูมีความหลากหลายนะครับก็เป็นไอเดียนะครับที่มาปลูกรวมกันนะครับ แล้วก็มีรักเอยนะครับนี่เป็นรักเอยนะครับผมสวยมากนะครับผม เขาอยู่ผสมผสานกันครับผม นี่ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะครับเป็นบอนเกี่ยวกับการค้าขายนะครับผมนี่ครับผม เกี่ยวกับเมตตาเกี่ยวกับความรักนะครับหลวงราชเสน่หาสวยมากครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น บอนสีเพชรสุวรรณโชติหรือเปล่า จำ น่าจะเป็นเพชรสุวรรณโชติหรือเปล่าทุกคน ผมลืมแล้ว <laughs> ต้นนี้นะน่าจะเป็นเพชรสุวรรณโชติเนาะ <laughs> ผมลืมจริงๆนะเนี่ยลืมไปว่าชื่ออะไรนะครับผมถ้ายังไงพูดผิดก็ขอโทษขออภัยมีบอนหลายชื่อนะครับ นี่ครับเก็บไปนะครับผม สวยๆนะครับมิตรไมตรีนี่ก็สวยนะแยกหน่อไว้เยอะเลยนะครับผม ดูสิครับนี่คือมิตรไมตรีนะครับหญ้ารกอีกแล้ว นี่นะครับ เป็นความสุขนะครับผมทำอาชีพค้าขายแต่ว่าผมก็รักต้นไม้นะครับผม อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะทุกคนเท้าพันตาหรือเปล่าพญาพันวังอะไรอย่างงี้เนาะ ผมผ่าชิ้นแล้วก็เอาหัวเหน็บไว้นะครับผมชิ้นที่ทับที่ผ่าทำจำนวนก็มีลูกแบ่งปันอยู่นะน่าจะเป็นพญาพันวังนะครับผม ครับสวยๆนะครับผม อันนี้โอ้สวยมากผีเสื้อยักษ์นี่ยายพินให้มานะครับมีหัวใหญ่มากเลยแต่ยังไม่ได้มีเวลาผ่านะครับ <laughs> ยังไม่มีเวลาผ่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะค่อยๆทำจำนวนไปเนาะเนี่ยผมว่าผมก็ผ่าเมื่อเช้าผ่าเพชรพันล้านกับศิลานักปราชญ์นะครับผมเพราะว่าหัวใหญ่มากเลยนี่อสงไขยสวยมากครับท่านผู้ชม บอนสีอสงไขยนะครับผมสวยมาก ครับผมนี่ก็ชายชนก็สวยมากนะครับผม เลี้ยงนอกตู้ครับเลี้ยงนอกตู้มาหลายเดือนแล้วเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม <laughs> โอเคครับคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวขอฝาก ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับจนจบคลิปนะครับมีอีกหลายชื่อเลยเดี๋ยวคอยทยอยลงไปอันนี้จะเป็นด่างแดงด่างชมพูเนาะ เป็นใบแดงด่างชมพูนะครับผม สวยมาก สีแดงด่างชมพูนะครับเป็นลูกไม้นี่ผมจะเลี้ยงไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะ เขาสวยจริงๆนะครับผม จะเป็นด่างชมพูนะครับ ถ้ามาดูจริงๆนะครับ จะเป็นด่างชมพูสวยมาก สีจะสดมากเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้อาจจะไม่ เนาะสีไม่ค่อยเหมือน สมจริงของจริงเท่าไหร่นะครับผม กล้องโทรศัพท์มือถือผมมันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าของจริงจะเป็นด่างชมพูสวยมากครับ ก็จะเลี้ยงไว้นอกตู้นะครับ ดูเป็นฟอร์มกอสวยดีนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ